ชุดแม่ฝากผสมนะครับ จะเดินทางไปส่งนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม นะครับชุดนี้ ได้ทั้งหมด 10นะครับ10ชีวิตนะครับ รู้สึกว่าชุดนี้ตัวผู้จะเยอะนะครับทำประวัติให้เรียบร้อยครับผม กิบปีกติดเรียบร้อยนะครับ ได้ตัวผู้เยอะนะครับ ชุดนี้เยอะ นะครับ ลูกไก่นะครับ เกิดวันที่ 30 ธันวานะครับ 30 ธันวา แข็งแรงสมบูรณ์ ทุกตัวครับ ขอให้ไปสกไปมาครับพรุ่งนี้เจอกันครับผม นะครับ ชุดนี้นะครับ แม่ฝากผสม ชุดนี้จะเดินทางไปที่อำเภอน้ำพองพรุ่งนี้ครับ ได้ทั้งหมด4ตัวครับผม ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับ ตัวผู้ก็น่าจะ1ตัวหรือ2ตัวนี่ครับ ชุดนี้ นะครับ พ่อเป็น AX นะครับแม่ฝากผสมพรุ่งนี้จะเดินทางครับผม ชุดนี้นะครับ เกิดวันที่3นะครับมกรา สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ครับ ออกเดินทางพรุ่งนี้ครับทายาทอิเปอร์นะครับ พ่อเป็น AX ครับ ตัวนี้จะไปจังหวัดขอนแก่นครับผมเข้าไปในเมืองเด้อครับเด้อ ขอให้ไปคำไปคูนไปสกไปหมาน ครับให้นายใหม่ตัวผู้นะครับนี่คือตัวผู้นี่ตัวเมียนะครับ ขอให้ไปสกไปหมานครับ นะครับ ส่วนสำหรับคู่นี้นะครับ จะเดินทางไปที่นะครับประจวบคีรีขันธ์ครับผม ลูกค้าเก่าครับผม การสนับสนุนมาตลอดนะครับ ของพี่เชานะครับ ตัวผู้ ตัวนี้แม่จะเป็น มนแคน บวกเข้ามังกรครับพ่อเป็น AX นะครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้ตัวผู้ครับผม กระดูกโครงสร้างสวยมาก ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิใดๆ นะครับปีกเต็ม นะครับปีกเต็ม นะครับ ตัวเมียก็เต็ม โอ๊ตตกลูก ตัวเมียเต็ม นะครับทั้งสองข้าง สมบูรณ์แข็งแรงครับ เจอกันครับผม สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ที่ 9 ครับ นะครับเตรียมออกเดินทาง แม่ฝากผสม นะครับ ได้กลับบ้านไป10ตัว อันนี้ก็แม่ฝากผสมได้กลับบ้านไป4ตัว นะครับ อันนี้ก็ ลูกไก่ คู่หนึ่ง อันนี้ไก่สาว รุ่น3 ถึง 4 เดือนตัวหนึ่งนะครับ ขอให้ไปโชคไปหมานครับผม วันนี้ก็จัดส่งเองโดยส.สกุลไทยครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับส่วน อื่น นี่คือ พ่อเป็นลูกจิมมี่ไว้แม่เป็นลูกเพชรสีทองครับ สี่จตุรเทพ สี่หนุ่ม ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ทายถึงมันหมด
หนูไม่ไปตกเบ็ดอ่ะ
ไป
ไป
ครับ
เอาไปใส่ ไปบ้าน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 กับภูมิลำเนา ไปหาเจ้าของ
บ้างน้ำ จะจบคลิปตอนไหนบอกด้วยนะ
มันอยู่นานจนเหมือนไก่เราแล้ว
จัดส่งโดย ส.สกุลไทยครับ